ท่านบุญเรืองนะคะ หัวหน้าปภ.สุราษฎร์อยู่ในสายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับคุณถนอมครับ
ครับเดี๋ยวแจ้งท่านปภไว้ก่อนนะท่านนะที่ซอยจรัญ
ครับ
ต้องอบตปากหมากท่านครับคลองท่านไอสะพานข้ามคลองในขาดประมาณ10 วันนะท่านนะเข้าก็ไม่ได้ออกไม่ได้เลยมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้คนเดินข้ามก็ไม่ได้เพราะตอนนี้กลายเป็นสะพานมันลอยอยู่แล้วนะครับเพราะคอสะพานทั้งสอง
ค่ะ
ครับ
ฝั่งนะ
มันขาด
อบต.ปากหมากหมู่ไหนเอ่ย
มันขาด
หมู่ 6
หมู่ที่6ครับท่านครับ
ค่ะ
อ๋อ6 กับ 7ตรงนั้นใช่ไหม
ครับครับ
ซ่อมแล้วน้ำป่าก็มาซ่อมแล้วก็น้ำป่าก็มาเดี๋ยวตอนนี้ประสานหน่วยงานเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเลยครับท่านครับ
อืม
อาจจะต้องใช้สะพานเขาเรียกแบริ่งเนาะเพราะว่าถ้าซ่อมมันเดี๋ยวก็น้ำมาเอาไปอีกอะเนาะ
เดี๋ยวดูในรายละเอียดอีกทีครับแต่ว่าท่านผู้ว่าก็ได้ลงพื้นที่ไปหลายรอบแล้วครับตรงป่าหมากครับท่านครับ
อืม อ๋อก็รู้ปัญหาแล้วเนาะฝากท่านเพิ่มเติมเนาะคุณลุงคุณป้าโทรมา
ครับครับ ครับได้ครับท่านยินดีครับยินดีครับ
ทีนี้ถามสุราษฎร์ท่านเป็นไงบ้างท่านมีน้ำท่วมอยู่กี่อำเภอกี่หมู่บ้านครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้จะอยู่โซนชัยยาท่าชนะครับท่านตัวน้ำจะลงมาจากปากหมากกันแหละตรงนี้จากปะตงก็จะลงมาแถวชัยยา
ครับ อ๋อ ครับ
ตอนนี้แถวในตัวตลาดตัวอะไรก็เริ่มจะมีน้ำเพิ่มขึ้นครับ แถวหน้าพระธาตุแถวนั้นนะถนนหน้าพระธาตุแต่พระธาตุยังไม่เข้านะครับท่านครับ
ครับ
ก็เมื่อวานท่านผู้ว่าก็ได้ลงพื้นที่
ก็
กาญจนดิษฐ์แล้วก็ชัยยาท่าชนะ ในโซนนั้นผู้ว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ไป
ครับ
ตระเวนดูพื้นที่ในเรื่องของการระบายน้ำอะไรต่างๆโดยมีเจ้าหน้าที่ หน่วยงานต่างๆทั้งหน่วยทหารอำเภอท้องถิ่น หน่วยมูลนิธิต่างๆนะครับเฝ้าระวังอยู่อย่างเต็มที่เลยครับท่านครับ
ครับการระบายน้ำทำได้สะดวกไหมท่านครับลงคลองลงทะเลไปได้สะดวกไหมหรือมัน
การระบายน้ำลงทะเลยัง ไปได้ครับแต่ว่าในเรื่องของลำคลองลำคลองบางทีมันก็แคบบ้างกว้างบ้างก็เลยมันล้นลำคลองมาครับท่านครับ
อืม อืมซึ่ง
แต่ตอนนี้สถานการณ์วันนี้ฝนหยุดตกครับท่านตั้งแต่เช้ายังไม่ตก
ครับถ้าโดยหลักฝนหยุดสักวันสองวันนี้ก็คือสบายอะที่มันลงมาแล้วมันก็ลงทะเลได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับท่านครับบริบทของสุราษฎร์เป็นแบบนั้นครับท่านครับ
แต่ปัญหา คือปัญหาก็คือว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าฝนตกต่อเนื่องเนี่ย อันนี้อาจจะทำให้ระบายไม่ทันแล้วก็มันก็จะล้นไปท่วมบ้านเรือนหรือว่าเลือกสวนของพี่น้องประชาชนได้มีอะไรเสียหายบ้างไหมครับท่านครับนอกจากถนนสะพานอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้บ้านเรือนก็ยังไม่เสียหายมากครับอย่างอื่นก็ยังปกติอยู่ครับท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ถนนบางจุดก็อาจจะข้ามไม่ได้บ้างนะครับเป็นจุดๆนะครับ แต่คาดว่า
ครับ
อืม
เย็นนี้ถ้าฝนไม่มาอีกก็น่าจะเริ่มคลี่คลายแต่ตอนนี้น้ำมันจะลงมาจากด้านบนแถวปะตงแถวป่าหมากอะไรนั้นมันจะลงชัยยาครับท่านครับ
ทิศทางของน้ำแต่ว่ามันดู
อืม
ครับ
แผนที่อากาศวันนี้มันแดงนะท่านนะ <laughs> แดงไปถึง
ใช่ค่ะ
วันนี้
ประจวบคีรีขันธ์เลยวันนี้ครับ
ครับวันนี้ของสุราษฎร์ยังไม่ตกครับแต่เมื่อวานถ้าเวลา ประมาณนี้ก็จะตกแต่ วันนี้เริ่มคลี่คลายแต่ว่าก็เฝ้าติดตามตลอดตอนนี้เรา
อืม
ก็มีเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามอยู่ 24 ชั่วโมง นะครับ เราก็ได้ส่งของปภ.ของหน่วยทหารอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็ส่ง รถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยและพวกเรือพวกอะไร ไปที่โซนชายานะครับ
ครับ เพราะว่ามัน
เดินมาที่อำเภอครับ
เพราะว่ามันตอนนี้ก็คือก็ดีอย่างหนึ่งก็คือสุราษฎร์ได้มีกี่อำเภอครับท่าน
สุราษฎร์นี้มี 19 อำเภอครับท่านครับ
19 อำเภอตอนนี้ก็คือที่ประสบภัยอยู่ก็คือชัยยากับท่าชนะซึ่งเป็นอำเภอติดต่อกันใช่ไหมครับ
ใช่ชัยยากับท่าชนะที่จะหนักส่วนที่ดอนสักก็ยังมีแต่ว่าฝนเริ่มหยุดตกก็เลยน่าจะเริ่มคลี่คลายนะครับดอนสักกาญจนดิษฐ์
ครับ ครับ ดอนสักจันจนติก็จะติดกับนครศรีธรรมราชทางสีชนทางนี้ที่มันต่อเนื่องกันใช่ไหมฮะท่านนะ
ใช่ใช่ครับท่านครับ ใช่เพราะว่าสีจนที่ปูนอะไรทางนู้นก็ตกหนักครับท่านครับมีเหตุการณ์อยู่เหมือนกัน
อืม
ลุ่มน้ำตาปีเป็นไงท่านมันมีความเสี่ยงอะไรอยู่บ้างไหมครับถึงตอนนี้
ลุ่มน้ำตาปีตอนนี้ยังรับปริมาณน้ำได้อยู่ครับท่านครับเพราะว่าฝนด้านบนไม่ตกแถวทุ่งใหญ่ทุ่งสงทางนี้ ไม่ค่อยตกเท่าไหร่แถวพระแสงไม่ค่อยตกครับปกติจะท่วมพระแสง แถวพระแสงแถวลุ่มน้ำอีปันนะครับท่านครับ
ใช่ครับ ครับครับใช่ครับปีที่แล้วก็ตรงนั้น
จุดรวมของตาปี ครับแต่ตอนนี้ไม่มีเหตุการณ์นี้ไม่มีแถวพระแสงครับมันจะอยู่โซนติดทะเลครับท่านครับ
นะครับเพราะงั้นเราก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาทางชัยยาทางท่าชนะได้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับท่านครับ
พี่น้องก็จะเข้าถึงได้ไม่ยากนะครับตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายตลาดที่ท่านว่าน้ำเริ่มเข้าตลาดนี่ตลาดอะไรครับท่านครับท่าชนะหรือว่า
ครับท่านครับ ตลาดชายาครับเมื่อคืนก็เข้าสถานีรถไฟชายามีการรายงานมาว่ามีเข้าแต่ว่า
ตลาดชัยยา
ถ้าฝนหยุดตกอย่างนี้ก็น่าจะคลี่คลายแต่ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องครับท่านผู้ว่าท่านเป็นห่วงท่านก็เฝ้าระวังวันนี้ท่านก็น่าจะลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนท่านต่อครับท่านครับ
ครับ ครับผม
เมื่อวานก็ได้ ไปแจกของช่วยเหลือ ถุงยางชีพบ้านเรือนได้รับผลกระทบคือมันมีลมหมุนนะครับท่านที่ตะกบ
ครับ
ที่ตำบลตะกบ
ค่ะ
สี่หลังก็คือเมื่อวานก็ทางท้องถิ่นท้องที่อำเภอได้ช่วยกัน เปลี่ยนกระเบื้องให้ชาวบ้านเรียบร้อยแล้วครับท่านครับ
อืมค่ะท่านผู้ว่า
มีลมหมุนด้วย
ผู้ว่า
ก็ลงไป
นะครับ
ท่านก็ลงพื้นที่โดยด่วนเลยครับโดยเร็วท่านผู้ว่าท่านลงพื้นที่บ่อยครับเป็นห่วงพี่น้องประชาชนครับท่านครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านผู้ว่าอยู่สุราษฎร์มาหลายปีในทราบปัญหาดีเลยนะครับจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนใช่ไหมฮะท่าน
ครับท่านครับ
อืม
ครับท่านครับ
นะครับผมฝากคุณลุงเมื่อสักครู่ลุงนอบนะทีมงาน
วิชวุฒิ ค่ะ
น้องมี่มีเบอร์ลุงนอบไหม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
นะครับลุงนอบเมื่อกี้บอกว่ายัง
เดี๋ยวให้เบอร์ผมไว้เลยก็ได้ครับท่านครับ
ใช่เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวเอาเบอร์ลุงนอบให้กับ
ได้ค่ะ
ลุงนอกนะ
ท่านบุญเรืองนะครับเพราะว่าคุณลุงบอกว่าไม่มีข้าวสารเพราะว่าติดเกาะอยู่ประมาณ10
ค่ะ
วัน
ใช่ค่ะ
ผมได้ยินเสียงนกเขาไก่ร้องอยู่เมื่อกี้
ได้ครับ
<laughs> นะคะ
ได้ครับยินดีครับท่านนะยินดีครับ
น่าจะหลายหลังด้วย
ได้ครับท่านเดี๋ยวท่านจะเพิ่งวางหูนะท่านนะเดี๋ยวน้องเอาเบอร์ลุงนอบให้กับท่านบุญเรืองด้วยนะครับเดี๋ยวท่านจะดูแล
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับท่านยินดีครับเดี๋ยวจะได้ประสานโดยด่วนเลยครับท่านครับ
ให้ นะครับครับ ครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ